สวัสดีค่ะ เซลล์กุ๊กไก่ MG อมตะชลบุรีนะคะ วันนี้นี่เลยนะคะ เราจะนำรถไปส่งคุณลูกค้านะคะ เป็นรุ่น Xpander 4 ประตูยกสูงตัวท็อปรุ่น X ราคา 859,000 ท็อปสุดเลยนะคะ ที่สำคัญลูกค้าที่ไปส่งในวันนี้นะคะ โปรโมชั่นสุดเด็ดเลย ใช้เงินฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินเพียง0 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณลูกค้าที่เราจะไปส่งวันเนี้ยทำอาชีพอะไรทำไมถึงใช้โปรโมชั่นฟรี0 บาทของถูกกว่าอันนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเมื่อกี้เราก็แนะนำรถรุ่นไปแล้ว แล้วก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เราขับจากชลบุรีนะคะ มาส่งถึงบ้านคุณลูกค้าเลยที่บ่อวินอำเภอศรีราชานะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำให้รู้จักคุณลูกค้าก่อนว่าคุณลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะทำไมถึงใช้โปรฟรีดาวน์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
คุณอดิพงษ์ครับ
ค่ะคุณอดิพงศ์ปัจจุบันพี่ทำอาชีพอะไรคะ
เป็น Messenger
เป็น messenger อยู่เป็นพนักงานบริษัทถูกไหมคะ
ใช่ใช่
โปรทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็นตัว Xpander MG ของเราอะคะ
ก็พอดีผมทำงานในรูปแบบของโลจิสติกอะ
ค่ะ
เลยไอ้นี่
ก็เลยสนใจถูกใจ
ใช่ใช่
ทำไมถึงเลือกแบรนด์ MG ในเมื่อมีหลาย ๆ ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจุดเด่นอยู่ตรงไหนคะที่ตัดสินใจเลือก
มี ก็ ไงอะมัน
ออปชั่นราคาหรือรูปแบบอะไรเงี้ยค่ะ
option ราคาแล้วก็รูปแบบ
ใช่
ใช่
ก็จะในเรื่องของ MG ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยของเราจะเป็นยี่ห้อที่อเนกประสงค์ทั้งคันใหญ่นะคะ รูปร่างแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะที่จะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เนี่ย
ลูกค้าของเราเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยวมัน
โปรโมชั่นฟรีดาวน์วันนี้ ไม่ได้จ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวถูกไหมคะพี่ โปรโมชั่นก็น่าจะจูงใจด้วย ซึ่งคุณพี่อ่ะก็ของพี่อดิพงศ์ก็เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ธรรมดาไม่ได้อะไรเลยทั้งนั้นแสดงว่าไฟแนนซ์อนุมัติง่ายมากค่ะ
ขอถ่ายรูปรูปหนึ่ง
ไม่ได้ขายฝันค่ะ ฟรีดาวน์ออกได้จริงนะคะ รับประกันโดยของคุณพี่ได้นะคะ ก็อยากจะให้พี่อดิพงศ์พูดอะไรนิดนึงเกี่ยวกับการบริการของเราแล้วก็ตัวนี้สรุปปิดท้ายให้หน่อยอะค่ะ
แสงหมดแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีอะพนักงานก็ไอ้นี่
เดี๋ยวหัวเราะ
แสดงว่าเดี๋ยวพี่ต้องมีซื้อคันต่อไป
<laughs> แน่ๆ
ต้องแนะนำคันต่อไปโอเค
พอยัง
งั้นเดี๋ยวเราให้ลูกค้าไปดูรถก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันนะคะ ว่าเซลล์กุ๊กไก่จะไปเปิดรถที่ไหนอีกนะคะ ติดตามคันต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ